ตลาดทองคำซูก dubai เป็นตลาดที่น่าลงทุนหรือไม่สำหรับใครที่จะไปเที่ยวตะวันออกกลาง และมีความคิดที่อยากจะซื้อทองกลับมาที่ประเทศไทย มีสิ่งที่ควรจะรู้ และวันนี้แม่บ้านอาหรับพาเที่ยวตามไปรับชมกันค่ะ dubai ไม่ใช่ประเทศนะคะ dubai เป็นหนึ่งในเจ็ดรัฐที่อยู่ในเมืองอาหรับเอมิเรตส์ค่ะทุกคน แล้วทองที่นั่นต่างอะไรจากทองที่ประเทศไทย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ทองที่ประเทศไทยนะคะเขาเรียกว่าทอง ยี่สิบสาม เค ยี่สิบสาม เค ก็คือมีทองคำอยู่จริงๆ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทอง dubai เขาจะเล่นทอง สิบแปด เค หรือว่าทอง ยี่สิบเอ็ด เค สิบแปด เค ก็จะมีทองจริงๆอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้ว ยี่สิบเอ็ด เค มีทองคำอยู่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว ถ้าอย่างนั้นทอง dubai ก็ไม่น่าซื้อนะสิ จะบอกว่าไม่ใช่นะคะทุกคน มันแล้วแต่ความชอบ แล้วก็อยู่ที่คุณเอาไปใช้เนื่องในโอกาสอะไร สำหรับทอง dubai นะคะ สำหรับใครที่ไปเที่ยว เราต้องการซื้อเป็นที่ระลึก น่าซื้อค่ะ เพราะว่าในหลายๆชิ้นหลายๆงานที่ไทยไม่มีแบบแล้วก็ลายแบบนี้แน่นอน การขายทอง dubai ในประเทศไทยก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเราไปขายทองเราบอกเขาเลยว่าเราซื้อมาจาก dubai แล้วเราก็บอกเขาไปเลยว่าเปอร์เซ็นต์ทองที่เราซื้อมาเท่าไหร่ ถ้ามีใบรับรองตอนที่เราซื้อด้วยก็จะยิ่งดีเลยค่ะทุกคน แล้วเวลาที่เขาขายคืนนะคะ เขาก็จะขายตามเปอร์เซ็นต์ทองนั่นแหละ แล้วเรื่องของสีล่ะ แล้วก็คุณภาพของทองต่างกันไหมเอ่ย จะบอกว่าทองบ้านเราอ่อนกว่าทอง dubai นะคะ เวลากดนี่ค่อนข้างยุบเลยค่ะ แต่ทองที่นั่นจะมีความแข็งมากกว่า เนื่องด้วยเปอร์เซ็นต์ทองคำอาจจะน้อยกว่าค่ะ ในเรื่องของสีก็มีสีที่ต่างกันค่ะ สีสุกวาวต่างกัน ทองของบ้านเราจะเหลืองมากกว่า เหลืองแบบเหลืองละออ ทองที่นู่นจะเหลืองแบบเหมือนมีความเคลือบเหล็ก เคลือบเข้าไปด้วย ถ้าในเรื่องของความคงทนแล้วก็การขึ้นรูป การใช้แล้วอยู่นาน ต้องบอกว่าทองที่นั่นทนกว่าค่ะ ทองบ้านเราน่าจะด้วยเปอร์เซ็นต์ของทองคำที่มันเยอะกว่าค่ะ มันก็เลยทำให้มีเนื้ออ่อน ต่อไปในเรื่องของค่าแรงล่ะ ค่าแรงจะบอกว่าแล้วแต่ลายทองจริงๆ แต่ตามที่เราสังเกตดูนะคะ ทองที่ไทยค่าแรงจะถูกกว่าทองที่ dubai ค่ะ ยิ่งค่าแรงแพงเท่าไหร่ ลายวิจิตรแค่ไหน ค่าแรงก็ยิ่งแพงขึ้นตามลายค่ะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าค่ากำเนิดนั่นแหละค่ะทุกคน จะบอกว่าบางลายนะคะ ค่ากำเนิดก็คือค่าแรงอ่ะแพงสุดๆ เพราะว่าเขาใช้เวลาตีแล้วก็ใช้เวลาตอกบางลายนะคะ หลายเดือน แล้วคนที่นั่นนิยมใส่ทองคำขนาดนี้เนื่องในโอกาสอะไร คนที่นี่นะคะ นิยมใส่ทองคำขนาดนี้เนื่องในโอกาสงานแต่งค่ะ หรืองานออกงานต่างๆ งานวันเกิด งานที่เขาจัดเป็น private ที่มีผู้หญิงนะคะ เขาจะใส่ เขาจะตีเป็นเสื้อเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาจะตีเป็นเหมือนแว่นตา แต่ไม่ใช่แว่นตานะทุกคน เป็นเหมือนม่านบางตา บางครั้งก็ตีเป็นแผ่นติดกับผมนะคะ ไล่ยาวลงไป ตีเป็นเสื้อเลยค่ะ คำตอบสุดท้ายสำหรับการลงทุน น่าลงทุนหรือไม่ มันก็อยู่ที่ว่าคุณเอาไปใช้ในงานอะไร สำหรับปัจจัยอะไร ถ้าซื้อเก็บเป็นที่ระลึกจะบอกว่าทอง dubai น่าซื้อค่ะ สวยงามแล้วก็หาไม่ได้ลายแบบนี้ แต่ถ้าคิดว่าจะเอาไปลงทุน คุณต้องกลับมาขายที่ dubai ค่ะ มันถึงจะได้กำไร แต่ถ้าคุณคิดว่า จะซื้อไปเก็บแล้วเก็งกำไรที่ไทยไม่แนะนำค่ะ วันนี้ก็เอาสาระแล้วก็เรื่องราวสำหรับตลาดทองคำที่ตะวันออกกลางมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ หรือคลิปของเราให้สาระและความบันเทิง ฝากเพื่อนๆกดไลค์หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ